ขอ น้อมนำสู่ความพอเพียง ขอ เลี้ยงชีพด้วยความพอดี ขอสัญญา จะเป็นคนดี คำสอนพ่อผู้มี ลูกนี้ขอน้อมนำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานที่ เจ็ด
ที่สุดของความงาม
ตามแบบนาฏศิลป์ไทยค่ะ ไอซ์ค่ะ
มิวค่ะ
ฟิล์มค่ะ ต่อไปเรามารู้จัก การถอดบทเรียน
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงฐานที่ เจ็ด กันเลยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้วิธีการถอดบทเรียนสองเงื่อนไขกันเลยนะคะ
สองเงื่อนไขมีดังนี้ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ มีความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการแสดง ชุดการแสดง ประเภทของการแสดง กระบวนการท่ารำ และจังหวะ ตลอดจนรู้ถึงวิธีการประดิษฐ์อุปกรณ์ของการแสดง และเครื่องประดับใช้สำหรับในการแสดง สอง เงื่อนไขคุณธรรม มีความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความตรงต่อเวลา ความอดทน มีความขยัน ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และมีจิตสาธารณะค่ะ
เมื่อเราได้เรียนรู้การถอดบทเรียนสองเงื่อนไขไปแล้ว ต่อไปเป็นการถอดบทเรียนสามหลักการค่ะ
สามหลักการค่ะ หนึ่ง ความพอประมาณ เวลาที่ใช้ในการแสดงมีความเหมาะสม วัสดุอุปกรณ์เพียงพอต่อนักเรียนทุกคนค่ะ สอง ความมีเหตุผล เราสืบสาน อนุรักษ์ และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่โรงเรียนและชุมชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการประดิษฐ์อุปกรณ์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ สาม การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี การแสดงมีความพร้อมเพรียงและต่อเนื่อง มีจำนวนนักแสดงที่เหมาะสม มีการตรวจสอบอุปกรณ์ล่วงหน้าทุกครั้งค่ะ
เมื่อเราได้เรียนรู้วิธีการถอดบทเรียน สอง เงื่อนไขและ สาม หลักการไปแล้ว ต่อไปเป็นการถอดบทเรียน สี่ มิตินะคะ
สี่ มิติ มิติด้านวัฒนธรรม เห็นคุณค่า ศิลปะ การแสดง สืบสาน อนุรักษ์ และเผยแพร่นาฏศิลป์ไทยค่ะ มิติด้านวัตถุเศรษฐกิจ ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า สามารถนำไปประกอบอาชีพและสร้างเป็นรายได้ได้ค่ะ มิติด้านสังคม มีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รุ่นพี่ถ่ายทอดความรู้ให้กับรุ่นน้องค่ะ มิติด้านสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่น ซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ทุกครั้ง ก่อนซื้อใหม่ ปิดไฟและถอดปลั๊กทุกครั้งหลังการฝึกซ้อมค่ะ
จากการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานที่ เจ็ด ที่สุดของความงาม ตามแบบนาฏศิลป์ไทย ขอขอบคุณค่ะ
สองสามสี่ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงชีพตนบนทางสายกลาง สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติสู่ความยั่งยืน